สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันจัดส่งนะครับอีกวันนะครับ นี่คือพิณโป่งเสร็จใหม่ๆครับ หยดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ พญานาค หรือว่าต้องการ ขนเป็ดนะครับพิณโป่งราคา 1000 บาท ผมจัดส่งนะครับ โทรด่วนมานะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ พิณโป่ง 1,000 บาท พร้อมคู่มือนะครับ นี่ครับเรียกเลยครับ สวยๆ ครับชมบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับจะส่งให้ตามลูกค้านะครับ นี่เลยครับนี่ ต่างๆน้ำ พิณโป่งนะครับ ส่งให้ตามลูกค้าสั่ง 1,000 บาท โทรด่วนเลยครับผม สินค้ามีพร้อมส่ง นะครับ ส่งให้ ครับ หัวพญานาคนะครับ บรรยากาศส่งพิณโป่งนะครับ โอเคครับผม สนใจโทรด่วนมาเลยครับ พิณโป่ง 1,000 บาทพิณบ้านท่าเรือครับสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ